เนี่ยห่อ นูมาลีมีลูกเมียลูกเมียลูกเมีย นูมาลีมีลูกเมียลูกเมียกี่ตัวเนี่ยอ่าปีนต้นไม้เนี่ยทำไมมันทำได้หรือว่ามันดูไม่เป็นนะ โอ้มันปีนเก่งนะจอที่เกาะแม่มันไม่เกาะปีนต้นไม้เป็นนี่นี่พญานาคตัวเมียตัวผู้
อันนี้อะไร
ใครเป็น
อันนี้อะไร
ชื่อไงคารุคารุชื่อไงดาวนาแม็กจะทำยังไงวะ โอ้ย นูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวนูมาลีไม่รู้มีแมวเหมียวกี่ตัวนูมาลีโหหน้าตาหล่อหล่อ
ร้องใหม่ร้องใหม่
นูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมว นูมาลีมาแล้วเนี่ยแม่โอ้ยนั่นน่ะเล่นแรงเล่นแรง เนี่ยห่อ นูมาลีมีลูกเมียลูกเมียลูกเมีย นูมาลีมีลูกเมียลูกเมียกี่ตัว